สวัสดีครับศิษย์เก่าทุกๆคนนะครับทั้งที่มาร่วมงาน สี่สิบ ปี E-TECH หรือไม่ได้มาร่วมงานก็ตามนะครับวิทยาลัย E-TECH ของเรานะครับปีนี้ครบรอบ สี่สิบ ปี คือเปิดทำการตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ครบรอบ สี่สิบ ปีพอดีเป็นงาน สี่ ทศวรรษของเราคืนสู่เหย้าเราจัดงานวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ทุกคนคงทราบแล้วสิ่งที่ต้องขอบคุณศิษย์เก่าทุกคนนะครับว่าเราเปิดขายบัตรเป็นโต๊ะจีนโต๊ะละแปดคนก็ขายสองวันหมดแล้วเพราะฉะนั้นขอบคุณพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอเจอศิษย์เก่าเยอะแยะเลยบอกว่าผอ.ผมยังไม่ได้ดูเลยขายหมดละทำไงดีจะขอเพิ่มขอเติมได้ไหมเขาจัดอะไรขึ้นมาได้ไหมก็อยากจะเรียนทุกคนว่าเราจัดขึ้นมาเนี่ยเรามีสถานที่ก็คืออารีนาสองของเรารับได้ประมาณสามร้อยประตูเพราะนั้นตรงนี้ขึ้นมาก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจัดขายหมดแล้วก็หมดเลยอันนี้ก็ต้องขออภัยกับศิษย์เก่าทุกคนนะครับที่บางคนบอกเดี๋ยวรอรวบรวมเพื่อนก่อนก็ไม่ทันแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาอีกครั้งหนึ่งก็คือ สี่สิบห้า ปีเทคในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับช่วงนั้นเราจะประกาศล่วงหน้าให้ทราบแล้วก็คิดว่าดูอีกทีหนึ่งนะครับเราขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นเราอาจจะจัดในพื้นที่ที่มีพื้นที่มากขึ้นมากกว่าสามร้อยประตูเกือบสี่ร้อยตัวตรงนี้ก็ได้แต่ค่อยว่ากันอีกห้าปีข้างหน้าแล้วกันตอนนี้เรามาดูในการเตรียมความพร้อมของวิทยาลัยอีเทคของเราเรามีสถานที่จอดรถอยู่สามที่สถานที่ตรงนี้ทางเรามีความพร้อมในการติดต่อสถานที่ไว้เรียบร้อยแล้วข้างๆโรงเรียนพร้อมกับโรงเรียนชุมชนหนองตำลึงคิดว่าจะเพียงพอสำหรับพวกเราสิ่งที่สำคัญก็คือว่าพวกเราต้องมาก่อนห้าโมงเย็นเพราะวันนั้นมันเป็นวันเสาร์รถไม่ติดเท่าไหร่นะครับมาจอดถ้าพวกเราคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาหนึ่งจะรถติดแล้วก็สองก็คืองานเรากระชับเราไม่ยืดเยื้อเพราะฉะนั้นเรามาก่อนห้าโมงเย็นทางทีมงานของเราเนี่ยมีความพร้อมอยู่แล้วตอนนี้ผังของจัดงานเนี่ยอยู่ในเว็บไซต์ของเราเรียบร้อยแล้วเมื่อคลิกเข้าไปในลิงก์เนี่ยมันจะระบุเลยว่าเธออยู่โต๊ะที่เท่าไหร่โต๊ะของเธอนั้นมีใครบ้างมีอยู่ทั้งหมดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามมีใครบ้างเพราะนั้นระบบของเราเนี่ยเป็นระบบของ คิว อาร์ Code เฉพาะของใครของมันเพราะฉะนั้นนักศึกษาศิษย์เก่าทุกคนที่จะมาร่วมงานเนี่ยก็ติดต่อกับว่าเธอรับบัตรจากใครสมมติว่าเธอรับบัตรจากอาจารย์ประเสริฐหรือนายประเสริฐเธอเมื่อรับบัตรไปแล้วเนี่ยเธอบอกเขาเขาก็จะมี คิว อาร์ Code เฉพาะโต๊ะโต๊ะของเธอเลยมีระบุชื่อให้เรียบร้อยแปดแปดคนแล้วก็ถามว่าโต๊ะเนี่ยเธอก็สแกน คิว อาร์ Code ไว้อยู่ในเครื่องของเราถึงเวลามาหน้างานยิงก็ระบุเลยว่าเอานายประเสริฐโต๊ะโต๊ะนี้ของนายประเสริฐที่รับผิดชอบไปเข้าไปในงานได้ถามว่าเอ้าแล้วอย่างนี้เอา คิว อาร์ Code ไปแจกเพื่อนได้ไหมระบบเราทำไม่ได้เพราะว่า คิว อาร์ Code คิวหนึ่งก็ระบุเลยว่าคนนี้เข้าไปแล้วแล้วถามว่าเอ้าถ้าเกิดติดต่อเพื่อนไม่ได้จะทำไงดีเพราะว่าเพื่อนติดต่อไปมันไม่รับสายมันอย่างงู้นอย่างนี้ขึ้นมาเราก็มาหน้างานในวันที่ ยี่สิบสาม ที่บอกมาเร็วนิดนึงเราจะมีทีมงานระบุให้เรียบร้อยเลยบอกชื่อนามสกุลมาพร้อมกับระบุโต๊ะคือเรามีระบบตั้งแต่ฐานข้อมูลชื่อนามสกุลระบบของว่าใครเอาไปสามารถที่จะให้ คิว อาร์ Code เธอวันนั้นแล้วเข้าในงานได้อันนี้มีข้อกำหนดสำหรับศิษย์เก่านะครับที่มาร่วมงานว่าหนึ่งก็คือจะต้องไม่ทานสุรามานะครับเพราะว่า จะบอกว่าผมเมาค้างกินกับเพื่อนมาร่วมรุ่น แล้วกำลังมีกลิ่นเหล้าเข้ามา เราไม่อนุญาตให้เข้า สอง บุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่ธรรมดาก็พกมาเราอาจจะไม่รู้บุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับบุหรี่ธรรมดาพกมาก็เป็นสิทธิ์ของเรา แต่ไม่อนุญาตให้สูบบุหรี่ในสถานศึกษาของเราอันนี้คงทราบดีอาวงอาวุธต่างๆ ก็เช่นเดียวกันเราคงตรวจละเอียดนะครับเพื่อที่จะให้งานนั้นเขาเรียกปลอดภัยกับทุกคนที่มาร่วมงาน แล้วก็มีข่าวมาว่าเด็กศิษย์ปัจจุบันซื้อบัตรไปคือเราก็ไม่รู้เรากระจายบัตรสองวันหมดแล้วเด็กปัจจุบันซื้อบัตรไปเพื่อจะมาดูคอนเสิร์ตแจ้งให้ทราบนะครับว่าถ้าเด็กปัจจุบันมาเรามีระบบฐานข้อมูลเราให้กลับนะครับไม่อนุญาตให้เข้าเพราะว่าเป็นงานศิษย์เก่าคืนสู่เหย้าไม่ใช่งานขายคอนเสิร์ตงานคืนสู่เหย้าเพราะฉะนั้นเราจัดตรงนี้ราคาโต๊ะหนึ่งก็ สามพัน อย่างเงี้ยราคามันก็ถูกอยู่แล้วเป้าหมายจริงๆต้องการให้ศิษย์เก่ามาเยี่ยมวิทยาลัยของเราเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นศิษย์เก่ามาได้เป็นศิษย์ปัจจุบันเราไม่ให้เข้าอันนี้ก็แจ้งกับพวกเราให้ทราบนะครับว่านี่คืองานที่อยากให้พวกเรามีความสุขกันขึ้นมาอย่างจริงจังตรงนี้ขึ้นมาถ้าเราติดขัดเนี่ยสามารถจะประสานงานกับทางวิทยาลัยได้เลยว่าโอเคผมยังตรงนู้นอย่างนี้ขึ้นมานะครับหรือผมไม่สะดวกจะมาบอกเรามีคนอยากจะซื้อบัตรเยอะเพราะนั้นแจ้งว่าบัตรเธอหมายเลขเท่าไหร่เรา confirm เรียบร้อยแล้วเราก็จะหาคนเข้าไปแทนเพื่อที่จะศิษย์เก่าที่อยากมาติดภารกิจจริงๆก็ไม่ว่ากันอย่าลืมนะครับครูทุกคนจะใส่เสื้อ สี่สิบ ปี E-TECH ตรงนี้นะครับแต่ศิษย์เก่าเราได้ทำขายเสื้อไปแล้วนะครับ สี่สิบ ปี E-TECH เหมือนกันนะครับแต่พื้นจะสีขาวของครูจะสีน้ำเงินนะครับเรามาใส่เสื้อ สี่สิบ ปี E-TECH กันเพราะนั้นใครที่ไม่ได้ซื้อซื้อไม่ทันหรือตอนนี้มันใกล้แล้วเราไม่ได้มีจำหน่ายแล้วก็ไม่เป็นไรแต่งชุดสุภาพมาแล้วกันนะครับเรายินดีต้อนรับแต่งชุด สี่สิบ ปี E-TECH ของเราจะได้รู้ว่านี่คือเสื้อของเรานะครับสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีของที่ระลึกให้อันนี้เป็นกระเป๋า สี่สิบ ปี E-TECH ของเราสามารถไปใช้งานได้เลย ครับ นี่ สี่สิบ ปี E-TECH ของเรานะครับเป็นกระเป๋าที่ระลึกแจกให้ทุกคนนะครับปีก่อนแจกพระแต่บางคนบอกว่าไม่ไปก็ไม่ได้แฝนแต่อันเนี้ยสามารถจะไปใช้ในครอบครัวได้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่างานวันที่ ยี่สิบสาม ของเรานั้นจะสำเร็จราบรื่นไปดีเราเตรียมงานมาเป็นปีแล้วแล้วก็ขอบคุณศิษย์เก่าที่บอกว่าสองวันขายหมดเป็นประวัติการที่จะทำให้งาน E-TECH ของเรานั้นมีความหมายแล้วเราเห็น Presentation สี่สิบ ปี E-TECH หรือ สี่ ทศวรรษของ E-TECH เรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครูจะมาเล่าให้เธอฟังในงานวันคืนสู่เหย้า สี่สิบ ปีของเรานะครับพบกันในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ